Unlock Digital.
Deep fake กลายเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่ากลัวมากในยุคนี้ ซึ่งหลายฝ่ายกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามีคนบางกลุ่ม พยายามใช้ Deep fake ในการบิดเบือนข่าวสาร สร้างข่าวลวงในโลกออนไลน์ หวังให้เกิดความเสียหายและทำลายความน่าเชื่อถือของบุคคลสำคัญระดับโลก ความน่ากลัวของ Deep fake คือการสร้างข่าวที่เป็นสถานการณ์ลวง เช่น ประกาศเตือนภัยต่างๆ หรือสร้างความเกลียดชังด้วยการเหยียดผิว เชื้อชาติ ศาสนา ผลกระทบจากการสร้าง Deep fake เหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายกังวล เพราะ Deep fake สามารถสร้างคลิปวิดีโอให้ใครพูดอะไรก็ได้ โดยที่ เอ ไอ จะทำการประมวลผล สร้างเสียง การขยับท่าทาง ให้เหมือนกับใครสักคน โดยที่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนั้นไม่เคยทำแบบในวิดีโอคลิปเลย หากลองเปรียบเทียบ Deep fake กับ Fake News ดูจะพบว่า Deep fake จะสร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่า Fake News เนื่องจากได้นำระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้ในการสร้าง Deep fake เดิมที เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่นำมาเลียนแบบความคิดของมนุษย์ แต่ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง เอ ไอ ของ Deep fake สามารถเลียนแบบท่าทาง น้ำเสียง และท่วงทำนองการพูดได้คล้ายมนุษย์มาก ขณะที่ Fake News เป็นเพียงข่าวลวง ที่ใช้ลักษณะของการเขียนเรื่องราวขึ้นมาประกอบกับภาพนิ่ง โดยภาพที่ใช้ประกอบข่าวก็เป็นภาพที่นำมาจากแหล่งอื่น ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วอาศัยให้ข้อมูลเหล่านั้นไหลเวียนไปมาอยู่บนโลกออนไลน์ ทำให้ในบางครั้งข่าว Fake News ที่เราอาจจะเคยได้รับเมื่อประมาณ สาม ปีก่อน วันนี้กลับวนมาให้เราได้รับอีกครั้ง ปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบตรวจจับ Deep fake บนโลกออนไลน์ เพื่อดูความผิดปกติของคลิปที่แสดง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวของศีรษะ ดวงตา รวมไปถึงลักษณะท่าทางการพูด เพื่อป้องกันไม่ให้ Deep fake แพร่กระจายจนกลายเป็นภัยที่ไม่สามารถควบคุมได้บนอินเทอร์เน็ต เพราะถ้ารุนแรงมาก Deep fake อาจส่งผลกระทบในระดับโลกก็เป็นได้ และถึงแม้ว่า Deep fake จะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา เพื่อสร้างความปั่นป่วนในสังคม โดยบุคคลส่วนใหญ่ที่ถูกนำมาสร้าง Deep fake มักจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามเราในฐานะผู้รับสาร ควรวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะเชื่อถือข่าวบนโลกออนไลน์ทุกประเภท ที่มีการส่งต่อกันมาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งใน Facebook ไลน์ Twitter โดยเฉพาะข่าวสารที่ไม่บอกแหล่งที่มา หรือไม่ได้มาจากองค์กรด้านสื่อสารมวลชน เพราะการวิเคราะห์และการคัดกรองข่าวสารที่เข้ามา จะช่วยลดจำนวน Fake News และ Deep fake ลงจากโลกอินเทอร์เน็ตได้ ดังนั้นจำไว้ให้ดีว่าถ้าไม่ชัวร์อย่าแชร์จะปลอดภัยที่สุด